สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันอังคารที่ 23 ธันวาคมนะครับ วันนี้อีโต้บอลเต็ง หยิบฟุตบอล 4 คู่นะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมไม่เกิน 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานนั่งคัดตัวสวยๆ ส่งเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจลองกดเข้ามาติดตามกันได้นะครับ จะตามจะสวนไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของช่องในวันนี้เลือกเป็นศึกคาราบาวคัพนะครับที่อาร์เซนอล จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ รวมสนุกทายสกอร์เอาแค่ใน 90 นาทีนะครับ ท่านใดทายถูกก็รับเงินรางวัลจากทีมงานไปได้เลย โอเคครับ เรามาเริ่มพูดคุยกันเลยสำหรับคู่แรกในวันนี้เป็นศึกคาราบาวคัพในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งแข่งเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับ คริสตัลพาเลสนะครับ ซึ่งผู้ชนะใน คู่นี้เนี่ยจะเข้าไปเจอกับเชลซี ซึ่งผ่านเข้ารอบไปรออยู่แล้วนะครับ ส่วนรอบรองอีกคู่หนึ่งเป็นนิวคาสเซิลเจอซิตี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าอาร์เซนอลเข้าไปก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะ ซึ่งก่อนเริ่มเกมไอ้ปืนใหญ่ถูกมองว่าเป็นต่อพอสมควรนะครับ เกมวันนี้อาร์เซนอลต่ออยู่ 1 ลูกก่อนเริ่มเกมนะครับ สูงต่ำเปิด 2.5 อาร์เซนอลมีดีกรีเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ปีนี้ในบ้านยังไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนพาเลสรั้งอันดับ 8 เจอกันมา 10 ครั้งอาร์เซนอลชนะได้ถึง 7 นะครับ เจอกันล่าสุดก็คือเกมในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อปลายเดือนตุลานะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนชนะ 1-0 วันนั้นก็ต่อ 1 ลูกนะครับ ส่วนที่เอมิเรตสเตเดียมนั้นอาร์เซนอลไม่แพ้พาเลสมา 8 เกมติดนะครับ ชนะ 4 จาก 5 เกมหลัง แต่อย่างไรก็ตามทำเงินน้อยไปหน่อยนะครับ 10 เกมหลังนั้นอาร์เซนอลชนะแบบข้ามราคาได้แค่ 3 ครั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่จะต่อเนี่ย1ลูกขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง แต่คู่นี้ ที่น่าสนใจคือมักจะออกสูงนะครับ มาดูผลการของอาร์เซนอลกันก่อนครับ 10 นัดหลังแพ้แค่นัดเดียวครับ ตอนนี้ชนะมา 3 เกมติดในทุกรายการ ล่าสุดนั้นบุกชนะเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา 1-0 นะครับ ส่วนในศึกคาราบาวคัพลงสนามมาแล้ว 2 รอบ รอบแรกบุกชนะพอร์ตเวล 2-0 ไม่ข้ามราคาเพราะว่าต่อ 2.5 ครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเล่นในบ้านเจอไบรตันราคาแบบนี้เลยครับต่อ 1 ลูก อาร์เซนอลกินเต็มๆเพราะว่าชนะ 2-0 นะครับ คือที่เอมิเรตสเตเดียมนั้นอาร์เซนอลชนะติดต่อกันมา 9 เกมติด ทำเงินไปถึง 7 นะครับ ก็ถือว่าอัตราทำเงินสูงลิบลิ่วถึง 70% นะครับ คือต่อทีมเยือน 1 ลูกผ่านแทบทุกเกมน่าสนใจครับ แล้วก็ออกสูง 3 จาก 4 เกมหลัง เพียงแต่ว่าในเกมล่าสุดที่เจอกับวูฟทีมบ๊วยในลีกนั้นพวกเขาชนะแค่ 2-1 ไม่ข้ามราคานะครับ มาดูทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับ ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดนะครับ ล่าสุดลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปเยือนลีดส์แพ้เละเลยครับ 4-1 ส่วนในคาราบาวครับลงสนามมาแค่รอบที่แล้วนะครับ แต่ว่าเซอร์ไพรส์นะครับบุกถล่มลิเวอร์พูลวันนั้นหงแดงเหลือแค่ 10 คนแล้วก็ใช้ชุดผสมด้วย บุกถล่มถึง 3-0 ก็กินเต็มๆในรอบที่ผ่านมานะครับ ส่วนผลงานเกมเยือนของพาเลสนั้นดูดีไม่น้อยนะครับ 10 นัดหลังทุกรายการเล่นนอกบ้านชนะได้ถึง 6 แล้วก็ทำเงินใน 6 เกมที่ว่ามานั้นเลยนะครับ แล้วก็ออกสูง 2 จาก 3 เกมหลังโอเคนะครับ เกมเยือนของพาเลสในช่วงที่ผ่านมา ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้อาร์เซนอลดูแล้วน่าจะจัดเต็มได้เพียงแต่ว่าเกมรับเนี่ยอาจจะยังไม่มีกราเบรียล มากัลเญสนั่นเองนะครับ ที่เหลือน่าอยู่กันครบวันนี้โตเดาว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะส่งทัพใหญ่พอสมควรเพราะว่าเป็นเกมสำคัญนะครับ ส่วนทางกับคริสตัลพาเลซที่จะไม่มีอิสมาอิลาซานะครับที่ไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่ว่าวันนี้ยังมีทั้งเอเดเอ็นเคเทีย ชองฟิลิปมาเตต้า เจเรมี่ปีโน่นะครับวันนี้ราคาเปิดแบบนี้ถึงแม้จะเป็นเกมนัดเดียวเนี่ยแต่อาร์เซนอลได้เล่นในบ้าน ช่วงที่ผ่านมาฟอร์มก็ยังแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมว่าวันนี้อาร์เซนอลน่าจะชนะได้ใน 90 นาทีนะครับแล้วก็ไปลุ้นเม็ด2กับไอ้ปืนใหญ่น่าจะดีกว่า คู่ต่อไปเป็นบอลถ้วยของตุรกีนะครับเตอร์กิชครับในรอบแบ่งกลุ่ม ก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับเที่ยงคืนครึ่งนั้นเฟเนบาเช่จะเปิดบ้านพบกับเบซิกตัส คือในเตอร์กิชครับรอบแรกนั้นจะแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มนะครับกลุ่มละ 8 ทีมที่ 1 ที่ 2 ก็เข้าสู่รอบต่อไป วันนี้เฟเนบาเช่กับเบซิกตัสจะได้ลงสนามเป็นเกมแรกนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมยังไม่ได้เล่นเลยในรายการนี้ก่อนเริ่มเกมเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ถูกมองว่าเป็นต่อนะครับราคาก็หลากหลายแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับบางโต๊ะก็เปิด 1.25 นะครับ สำหรับเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในลีกส่วนเบซิกตัสก็อันดับดีครับอยู่ที่ 5 ก่อนเริ่มเกม สำหรับทั้ง2ทีมเจอกันมา 10 ครั้งเป็นทางเฟเนบาเช่ชนะ 3 ครับเบซิกตัสก็ชนะ 3 แล้วก็เสมอกันไป 4 ล่าสุดเจอกันเป็นเกมลีกเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับเป็นเฟเนบาเช่บุกชนะได้ 3-2 ส่วนในรังเหย้าของเฟเนบาเช่ปรากฏ 5 ครั้งหลังสุดนั้นพวกเขาเอาชนะเบซิกตัสได้แค่ครั้งเดียวครับครั้งหลังสุดเจอกันเมื่อเดือนพฤษภาเป็นเกมลีกกลายเป็นเบซิกตัสบุกชนะ 1-0 กลายเป็นทีมเยือนครับกินเดิมพันเรียบเลยเจ้าบ้านต่อทีไรก็ไม่ผ่านนะครับแล้วก็คู่นี้สูงอยู่ประมาณ 60% ยิงกันเยอะนะครับ มาดูผลงานของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่กันก่อนไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดในทุกรายการนะครับทั้งในยูโรปาลีกทั้งในลีกนะครับล่าสุดลงสนามนั้นบุกถล่มอียิปต์สปอร์ถึง 3-0 ส่วนผลงานในรังเหย้าของพวกเขาตอนนี้ไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดในทุกรายการชนะ 7 เสมอ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคอนยาสปอร์ถึง 4-0 นะครับแต่ว่าในถ้วยนี้ยังไม่ลงสนามอย่างที่บอกไปแต่ว่าทำเงินค่อนข้างน้อยนะครับ10 นัดกินอยู่ 3 เกมเท่านั้นเอง เกมล่าสุดที่ต่อทีมเยือนในราคาประมาณ 0.25 ถึง 0.5 คือการเจอกับกาลาตาซารายนะครับวันนั้นทำได้แค่เสมอก็เลยเจ๊งแต้มต่อ แล้วก็สูง 4 ต่ำ 6 นะครับถือว่าทำเงินไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ มาดูทางฝั่งเบซิกตัส นี่ไม่แพ้ใครมา 6 เกมติดในทุกรายการนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะรีเซสปอร์ในเกมลีก 1-0 ส่วนเกมนอกบ้านของเบซิกตัสไม่ธรรมดาครับไร้พ่ายเกมเยือนมาทั้งหมด 7 เกมติดตั้งแต่เดือนกันยาเล่นเกมเยือนไม่แพ้เลยนะครับเกมใหญ่ๆก็มีบุกเสมอกาลาตาซารายให้เห็นเกมเยือนล่าสุดนั้นบุกเสมอทรัพซอนสปอร์ 3-3 ครับ เบซิกตัสกินแต้มต่อในฐานะเกมเยือน 6 จาก 7 เกมหลัง คู่นี้ต้องมาว่าน่ากดไปที่บอลรองทีมเยือนเบซิตัสนะครับราคาหลายๆเจ้าก็อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเทไปทางฝั่งทีมเยือนด้วยซ้ำถึงแม้เจ้าบ้านยังต่ออยู่นะครับคือเป็นบอลถ้วยด้วย มองว่าทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะ rotation แล้วผลงานของเบซิตัสในช่วงที่ผ่านมาเจ้าบ้านเฟเนร์บาเช่ประมาทไม่ได้เลยนะครับแพ้ยากมากสำหรับทีมเยือนครับ ผมมองว่าใน 90 นาทีมีโอกาสจะกินกันไม่ลงน่าจะจบด้วยผลเสมอในคู่นี้ครับเลือกรองที่เบซิตัส คู่ต่อไปนะครับเป็นลีกสูงสุดของโปรตุเกสนะครับในเวลา 3:45 นะครับ วิกตอเรียกิมาไรส์จะเปิดบ้านพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ เจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไรส์รั้งอันดับ 8 ของตารางก่อนเริ่มเกมครับ 24 นัดมี 21 คะแนนครับส่วนทางทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้ก็ฟอร์มดีรั้งรองจ่าฝูงนะครับ 14 นัดมี 35 คะแนนตามจ่าฝูงอย่างปอร์โต้อยู่ 5 แต้มนะครับ เจอกันมา 10 ครั้งก็เป็นลิสบอนนะครับที่ชนะได้ถึง 8 head to head ดีกว่ากันเยอะนะครับ ส่วนที่บ้านของทางวิตอเรียกิมาไรส์เองในภาพรวมนั้นดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่า 2 ปีหลังสุดไม่แพ้เลยนะครับ ปีที่แล้วเสมอสุดมัน 4-4 ก่อนหน้านั้นชนะลิสบอนได้ 3-2 ด้วยซ้ำนะครับทำให้ 2 ปีหลังสุดเป็นเจ้าบ้าน ซึ่งมันจะเป็นบอลรองเนี่ยกินแต้มต่อซะมากกว่านะครับแล้วก็คู่นี้สูงถึง 70% ที่สนามแห่งนี้นะครับ มาดูผลงานของทางวิตอเรียกิมาไรส์กันก่อนครับ นี่เพิ่งพ่ายแพ้เป็นนัดแรกในรอบ 7 นัด ในการลงเล่นในบอลถ้วยโปรตุเกสคัพตกรอบนะครับ แพ้คาบ้านต่อ AVS ไป 0-1 แต่ว่าในเกมลีกล่าสุดนั้นบุกชนะรีโออาฟได้นะครับ คือในลีกเนี่ยวิตอเรียกิมาไรส์นั้นไม่แพ้มา 4 เกมติดแล้วนะครับ โดยเฉพาะในรังเหย้าปีนี้ 7 นัดแพ้แค่เกมเดียวต่อเบนฟิก้านะครับที่เหลือชนะ 3 เสมอ 3 เกมล่าสุดนั้นเสมอกับกิลบีเซนเต้ 0-0 คือเกมที่แพ้ต่อเบนฟิก้าถึง 0-3 นั้นวิตอเรียกิมาไรส์นั้นเหลือแค่ 10 คนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังก็เลยต้านไม่อยู่นะครับเกมเหย้าในลีก 7 นัด ผ่านราคาได้ถึง 4 ก็เกินครึ่งนะครับยก 1 แล้วก็เจ๊งแค่ 2 เอง แล้วก็ 4 นัดหลังสูงไปถึง 3 มาดูทางฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนครับ 10 นัดหลัง แพ้แค่นัดเดียวต่อบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมันก็แพ้กันได้เหลือเก็บชัยชนะได้ถึง 6 ครับแล้วก็เสมอ 3 เกมล่าสุดลงสนามในบอลถ้วยก็ทุลักทุเลนะครับไปเยือนซันตาคาร่าต้องเล่นไปถึง 120 นาทีนะครับเพราะว่าเสมอในเวลา 2-2 แล้วก็ลิสบอน ไปได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับคือเกมเยือนของลิสบอนดูจะมีปัญหาเพราะว่า 5 นัดหลังชนะแค่เกมเดียวส่วนผลงานเกมเยือนในลีก 5 นัดหลังชนะถึง 4 แล้วก็เสมอ 1 ครับล่าสุดบุกเสมอเบนฟิก้า 1-1 แต่ทำเงินค่อนข้างน้อยนะครับเล่นนอกบ้าน 5 นัดที่ผ่านมานั้นกินแต้มต่อแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง ส่วนสำหรับคืนวันนี้แน่นอนครับ Sporting Lisbon นั้นยังไงก็ถูกมองว่าเป็นต่ออยู่แล้วครับราคาอยู่ที่ 1.25 ผมขอเล่นบอลรองอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับวิตอเรียกิมไรส์จริงๆช่วงนี้ เล่นในบ้านใช้ได้นะครับบวกกับ 2-3 ปีหลังนั้นโอ้โหลิสบอนมาเยือนเนี่ย ไม่ชนะเลยนะครับวันนี้อีโต้มองว่าราคาดูจะแพงไปนิดหนึ่งครับโอกาสทำเงินผมว่า มุมของบอลรองน่าจะดีกว่าครับผมลุ้นเจ้าบ้านยันอยู่ด้วยซ้ำ คู่สุดท้ายในวันนี้เป็นฟุตบอลสโมสรเอเชียนะครับ AFC Champions League Elite เป็นการพบกันระหว่าง Al Ittihad ของซาอุดิอาระเบียนะครับจะเปิดบ้านพบกับนาซาฟจากอุซเบกิสถานนะครับ ก็ตอนนี้ในรอบแบ่งกลุ่มทางฝั่งตะวันตกเนี่ยแข่งไปแล้ว 5 เกมนะครับก็เหลือประมาณ 2-3 นัด เจ้าบ้าน Al Ittihad นั้นรั้งอันดับ 8 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่จะเข้าสู่รอบต่อไปดังนั้น ช่วงนี้ก็ต้องเน้นหน่อยนะ5นัดชนะ2แพ้3นะครับมี6แต้มแต่วันนี้โอกาส3แต้มก็น่าจะสูงอยู่นะครับเพราะว่าทีมเยือนนาซาฟ เป็นบ๊วยของกลุ่มนี้เลยนะครับลงสนาม5นัดนี้แกแพ้รวดเลยทำให้ราคาเปิดมาก็ El Ittihad ก็ต่อแพงเลยนะครับ 1.75 ตอนนี้เจ้าถิ่นรั้งอันดับ 7 ในซาอุดิโปรลีกนะครับส่วนนาซาฟนั้นเป็นทีมอันดับ 3 ในลีกอุซเบย์ทั้ง2ทีมนั้นยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ มาดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนครับเอลเอติฮัด10 นัดหลังในทุกรายการนั้นชนะ 6 ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 ล่าสุดอุ่นเครื่องนั้นถล่มกอล์ฟยูไนเต็ด 5-0 ส่วนผลงานในรายการนี้นั้นเกมล่าสุดนั้นลงสนามไปแพ้อัลดูฮาลี 4-2 นะครับผลงานในรังเหย้ากันบ้างครับชนะ 3 จาก 4 เกมหลังล่าสุดถล่มเอาชาบับในบอลถ้วย 4-1 ครับส่วนในรายการนี้นั้นเกมแรกนั้นแพ้ฉบับอัลอาลีไป 0-1 ก่อนที่เกมที่แล้วจะชนะอัลชาจา 3-0 นะครับ กิน 1 ตาย 1 เกมที่แล้วต่อทีมเยือน 1.25 กินเต็มๆนะครับ มาดูทางฝั่งนาซาฟกันบ้างโอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่ชนะใครมา 8 เกมติดในทุกรายการแล้วสุดลงสนามในลีกก็ทำได้แค่เสมอกับดินาโม 0-0 ครับพวกเขาเจ๊งเดิมพันมาแทบทุกนัดเลยทีเดียว ส่วนผลงานในรายการนี้ก็แพ้ทุกเกมครับล่าสุดก็คาบ้านจากแทรกเตอร์ 0-1 แล้วเกมเยือนเละเลยครับ2นัดที่เล่นนอกบ้านนั้นแพ้อัลอาลีของซาอุนี่แหละ 4-2 แล้วก็เกมที่แล้วไปเยือนฉบับอัลอาลีของ UAE ก็โดน 4-1 ก็โดน 4 ลูกทั้ง 2 นัดก็เจ๊งเดิมพันเรียบเลยสำหรับนาซาฟนะครับ เห็นอย่างนี้เนี่ยอิโตมองว่ายังไงก็คงไปเอลเอติฮัดนะครับจากสถานการณ์ในตารางของพวกเขานั้นยังไงก็ต้องจัดหนักเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปวันนี้ก็น่าจะส่งจัดเต็มทั้งคาริมเบนเซม่าสตีเฟนเบิร์กเฮาส์เอ็นโกโลกังเต้นะเจอบวยกลุ่มอย่างนี้มันต้องจัดหนักกันหน่อยอิโตมองว่าราคานี้เอลเอติฮัดน่าจะผ่านได้ครับ โอเคครับมาสรุป4คู่ในวันนี้กันนะครับคู่แรกคาราบาวครับ ไปอาร์เซนอลที่สูงนะครับน่าจะผ่านได้อย่าลืมเข้ามาถ่ายสกอร์คู่นี้ด้วยนะครับเอาแค่ใน90นาทีนะครับส่วนที่เหลือนะครับไปกันที่ตุรกีนั้นรองเบซิตัสที่สกอร์สูงนะครับส่วนโปรตุเกสรองวิตอเรียกิมไรส์ที่สกอร์สูงแล้วก็คู่สุดท้าย FC แชมเปี้ยนส์ลีกต่ออัลเอติฮัดที่สกอร์สูงผมไปสูงทุกคู่เลยนะครับมาดูกันว่าจะเข้ากันกี่คู่เพื่อนๆฟังแล้วจะตามจะสวนจัดไปได้เลยนะครับวันนี้ต้นและทีมงานขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ